ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกเววา เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉันได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันไม่รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบเดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
ฉันเคยเกิดพลาดสิ่งที่ดีที่สุดในชีวิต 이 노래 알아요?
เพลงของใครฮะ
ขอบคุณที่รักกันขอบคุณทุก 여기까지 할게요. 이 노래 별로 안 유명한가 봐요.
ดังฮะแต่มันสไตล์เกาหลีไง
유명하다고 해요.
หากว่าเธอนั้นคือความรัก ก็เป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่มีเธอเดินข้างกาย ชีวิตมันได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ โอ้ เธอเป็นมากกว่ารักเพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ ก่อนเคยเหงา เคยรู้สึกไม่ว่า เคยมองหาความรักนั้นมันอยู่ ที่ใด โลกใบใหญ่เหลือเกิน มีผู้คนอยู่มากมาย แต่หัวใจมันกลับเหงาขึ้นทุกที แต่เมื่อฉัน ได้พบกับเธอ สิ่งที่เธอให้ฉันได้รู้มันคืออะไร โลกใบใหญ่ใบ เดิมกลับไม่เคยต้องเหงาใจ แค่ฉันนั้นยังมีเธออยู่ตรงนี้ เธอเป็นเพราะเธอเป็นคือชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอ นั้นคือความรัก ขอเป็นรักที่ดีจนไม่มีคำบรรยายฉันโชคดีเหลือเกินที่เธอเดินข้างกาย ชีวิตนั้นได้เติมเต็มสิ่งที่ขาดหายเธอเป็นมากกว่า เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ เธอเป็นมากกว่ารักเธอนั้นคือชีวิตฉันใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนานและสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็มหัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ จากนี้ทุกลมหายใจ ฉันคือเธอ
아, 감동이네요.
ซาบซึ้งจริงๆเลยค่ะ
5년 만에 울기라고 처음으로 눈물 흘린 것 같아요.
ไม่ได้ร้องไห้นานมากประมาณ5 ปีแล้วนะคะคือครั้งแรกเลยที่ร้องไห้
อยากจะบอกว่าทุกอย่างที่น้องๆแล้วก็ทุกคนทำให้กับ kim kibum ในวันนี้เนี่ยคือสิ่งที่เขาอยากทำทุกวันตลอด 4 ปีที่ผ่านมา
지금 보여드렸던 이 사랑이 우리 팬분들이 4년 동안 못 뵀지만 매일매일 해드리고 싶었던 거예요.
감사합니다.
ขอบคุณมากค่ะ
วันนี้คือความประทับใจที่ทุกคนมอบให้กับผู้ชายคนนี้ เพราะฉะนั้นอยากให้ kim kibum ได้มีโอกาสบันทึกภาพเหล่านี้กับน้องๆทั้งหมดที่อยู่ในฮอลล์ตรงนี้ด้วยโปรเจกต์ที่ทุกคนตั้งใจทำกันขนาดนี้ให้กับ kim kibum ในวันนี้ได้ไหมครับ
이 행복한 날을 기억을 하기 위해서 우리 팬분들과 함께 사진을 찍는 게 좋을 것 같아요. 네.
เนี่ยคิมkibum ครับ
네, 중간으로 모실게요.
น้องๆครับชูป้ายขึ้นมาจากหัวใจ เราไม่ได้แค่ใช้มืออย่างเดียวเราใช้ใจด้วยนะครับ ว้าว
자, 기범 씨 뒤로 돌아서셔서
제 핸드폰 있나요?
ขอมือถือคิบอมหน่อยค่ะ
그래도 뭐 할 건 몰랐어요.
เนี่ย ทีมงานครับผมขอไฟที่เห็นหน้าน้องๆทุกคนในฮอลล์นี้ด้วยนะครับ ทุกคนชูหน่อยแล้ว
난 정말 많은 사진을 찍어왔지만 아직도 사진 찍는 게 어색해요.
เขาบอกว่าทุกครั้งที่ถ่ายรูปเขาจะเขินตลอดเลย
어떤 포즈를 취해야 될지 모르 겠어요.
ไม่รู้ว่าต้องทำท่ายังไงโพสยังไง
<laughs> น่ารักจริง นี่คือภาพในความทรงจำกับแฟนมีตติ้งครั้งแรกในชีวิตของผู้ชายคนนี้นะครับ แล้วก็เกิดขึ้นที่นี่ด้วยกับประเทศไทย เราทุกคนในที่นี้ถือว่าโชคดีมากนะครับ เอาละครับ เอาปรบมือกับตัวเองดังๆหน่อยนะ แน่นอน
เธอเป็นมากกว่ารัก เพราะเธอนั้นคือครึ่งชีวิต ฉันใช้เวลาทั้งชีวิต เพื่อตามหาและรอคอยเธอมาแสนนาน และสุดท้ายก็เจอ ว่าเธอคือทุกอย่างที่เติมเต็ม หัวใจ จากนี้ทุกลมหายใจฉันคือเธอ
한 번도 난 너를 잊어본 적 없어. 오직 그대만을 생각했는 걸. 그런 너는 뭐야 날 잊었던 거야. 지금 내 눈에서 눈물 흘러 배신감. 널 찾아갈까 생각했어. 난 잘 모르겠어. 이 세상이 돌고 있는 지금 난 너밖에 없지. 할 말이 없어 할 수도 없어. 눈물도 없어 느낌도 없어. 내 앞에 서 있는 날 바라봐. 널 위해 살아있는 나. 약속된 시간이 왔어요. 그대 옆에 있어요. 두려움에 고 있지만 눈물을 닦아주었어요. 그때 내 손잡았죠. 일어날 거야. 함께해준 그대에게 행복을. 눈 감고 그댈 그려요. 밤새 그댈 찾았죠. 나를 밝혀주는 빛이 보여. 영원한 행복을 놓칠 순 없죠. 그대 나 보이나요? 날 불러줘요. 그대 곁에 있을 거야. 너를 사랑해. 함께해요. 그대와 영원히.